ความขัดแย้งสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล อย่างไรก็ตาม เมื่อเกิดเหตุความขัดแย้งขึ้น เรามีวิธีจัดการกับความขัดแย้งแบบไหน วันนี้เรามาสำรวจตัวเองกันว่าคุณรับมือกับความความขัดแย้งแบบสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง ระหว่าง ฉลาม หมี เต่า หมาจิ้งจอก และนกฮูก ฉลามเป็นสัตว์ดุร้ายและมีกำลังมาก การจัดการความขัดแย้งในสไตล์นี้ คือคุณมักใช้อำนาจสั่งการเมื่อเกิดความขัดแย้ง คุณมองความขัดแย้งเป็นเรื่องของผลแพ้ชนะ หมีเป็นพวกใช้ความนุ่มนวลในการแก้ปัญหา คนแบบหมีจึงมักรู้สึกอึดอัดทุกครั้งเมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้น และพยายามตามใจคนอื่นเพื่อให้ความขัดแย้งคลี่คลายไปโดยเร็ว คนแบบเต่าจะหลีกหนีความขัดแย้ง เหมือนการหดหัวเข้าไปในกระดอง ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมาจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่ฉลาด เจ้าเล่ห์ เชื่อว่าปัญหามีทางออก ถ้าต่างฝ่ายต่างยอมถอยคนละก้าว จึงพยายามหาทางออกตรงกลางที่ทุกคนพอใจ นกฮูกเป็นสัตว์ที่สุขุม รอบคอบ และเชื่อว่าความขัดแย้งคือปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไข โดยให้ความสำคัญทั้งเป้าหมายและคน เราสามารถเลือกจัดการกับความขัดแย้งได้หลายวิธี แต่การร่วมมือและมองทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันความรุนแรง